เหมือน
คิดนานแท้
เหมือนชินจังครับ ลูกผมมีพฤติกรรมเหมือนชินจัง ขี้ดื้อ
ชอบเปิดเปิดตูดโชว์
ไม่ใช่ ชอบทดลองอะไรใหม่ๆ
<laughs> วันนี้ วันนี้ที่หนูลงไปซื้อน้ำเต้าหู้อะ
อืม
แล้วที่ หนูเปิดประตูรถมาคือให้มันนั่งเล่นรออยู่ตรงเบาะคนด้านหน้าใช่ปะไม่ได้เอาเขานั่งคาร์ซีทแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะหนูเปิดประตูรถมาปุ๊บ ทุกคน
มันเอามือเอามือเกาะกระจกไว้ แล้วทีนี้พอลีเปิดประตูรถปุ๊บวืดวืดประตูเปิดปุ๊บลีนา
เกาะกระจกตามมา
ออกกำลังกายจริงๆไม่แนะนำให้แบบหลายชั่วโมงเกินครับ แค่วันละหนึ่งชั่วโมงก็มากแล้วครับ ไปสนใจเรื่องกินดีกว่าครับ สนใจเรื่องกินให้มันถูกต้องดีกว่า แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นและจะง่ายขึ้นมากครับ
<sighs> ยาวแล้ว
ผมยาวแล้ว ใช่ครับผม
แล้วก็มานั่งไลฟ์กันแบบคุยกันแบบเหงาๆอะเนาะ มันเป็น feel เหมือนแบบ
บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ไง
เหมือนมาบ้านเพื่อนแล้วก็ มานั่งคุยกันอะแบบเออเป็นยังไงบ้างชีวิตเป็นไงบ้างตอนนี้
พี่หล่อเหมือนตุ้มตามเลยค่ะ ผมเชื่อพี่ ผมเชื่อว่าพี่หล่อเหมือนผม
ตาเศร้าจังเปล่าค่ะง่วง
นอนพักผ่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ตอนแรกหน้าม้ายังไม่มีเออนะมาม้าหน้าม้ามาแล้ว
อากาศมันแบบเย็นๆมันเอื่อยๆ
ผมออกเกือบสองชั่วโมงอยากหุ่นดีคือไอ้ฮังคี ไม่ต้องออกไลฟ์หรอกครับ
ห้าหาวเรียบร้อยหกหาวเจ็ดหาว
ถ้าเล่นอย่างเข้มข้นจริงๆแค่สามสิบนาทีก็พอครับ ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะผมจะให้โจทย์ไว้ไม่กี่คำคำว่า เล่นอย่างเข้มข้น เล่นอย่าง คุ้มค่าเวลาที่สุด เล่น อย่างเกิดประโยชน์ที่สุด นะครับ แล้วก็กินให้มัน มีสารอาหารเพียงพอ สำหรับการหุ่นดี พูดกว้างๆมาไปหาข้อมูลเอาครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราหุ่นดีจริงๆได้ตลอดไปก็ คือ ความรู้ ไม่ใช่รอให้ใครมาสอนอย่างเดียว
ยอดพอละ
ใช่ผมก็ทำไม่ได้ไง
น้องหลับแล้วค่ะ
ใช่ของใช่ของกินมันแซ่บ
เออกินเนี่ยแหละยากเลยโหขึ้น
ผมจะบอกนะวิธีคิดเรื่องของการกิน ง่ายๆเลย ถ้าวันนี้คุณชอบกินคุณกินไปเลยครับ กินให้อิ่ม กินให้มีความสุข วันไหนรู้สึกว่าอยากจะออกกำลังกาย คุณก็ต้องไปอยู่ในโหมดของการออกกำลังกาย โหมดของการตั้งใจทำครับ ในขณะที่คุณตั้งใจกินก็ตั้งใจกินไป อยากจะหุ่นดีก็ต้องตั้งใจหุ่นดีครับ ทำครึ่งกลางๆไม่มีอะไรสำเร็จเลยครับ ไม่มีอะไรได้ดีเลยครับ สมมุติคุณอยากกินของอร่อย คุณไปกินของอร่อย แล้วรู้สึกผิดเพื่ออยากกินของอร่อยก็กินให้อร่อย อยากออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี
เดี๋ยว
ก็ไปออกกำลังกายให้เต็มที่
พี่เอพี่เอหยุดบอกว่าหยุดกินไม่ได้พี่เอก็หยุดออกจากยิมไม่ได้เหมือนกัน
แต่พี่เออยู่ในยิมทั้งวันเลยนะครับ
<laughs> ไม่นับกรณีนี้ไม่นับ
ถือว่า balance ไง กินเยอะ หรือกินอร่อย แต่ออกกำลังกายเยอะเพียงพอก็นำไปใช้หมดก็จบ สนใจซื้อค่ะ กดตะกร้าไม่ได้รบกวนส่งลิงก์มาให้ทางไลน์หน่อยนะคะ ไอ ดีไลน์
ยังไม่ทันขายอะไรเลยค่ะ พี่ยังไม่ทันขายอะไรเลยแป๊บนึง
ไม่ได้ซื้อ
นี่นี่ก็เป็นแบบมิจี้มาเข้าแบบงงงงงแบบงงเวอร์
ไม่ได้ขาย ขายอย่าง
แม่แม่จะกดอะไรอ่ะแม่ก็จะก่อนที่จะก๊อปปี้วางอ่ะแม่ดูด้วยว่าในไลฟ์เขาทำอะไรที่เขาคุยกันอยู่แล้วออกกำลังกายแม่ไม่มีขายไม่มีอะไรทั้งนั้น แม่ แม่โป๊ะแม่
อยากดูหนังของพังคีเล่นนะคะ คิดถึงหนังที่พี่พังคีเล่น <laughs> รอยสักบนหน้าเหมือนหนวดเลยค่ะ อะไรวะ
ใช่มิดทุกคนอย่ากดนะตะเกียอย่ากดนะมิด มิดแบบโป๊ะแตกสุด
เหรอ เข้ามาอย่างนี้แล้วเหรอมิ
เดี๋ยวเขามาอย่างนี้เออก็เขาบอกว่าอยากสนใจมากอยากสั่งแต่กดไม่ได้ให้แอดนอกไปอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่ทันขายอะไรเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยนั่งคุยกันเฉยๆค่ะมาไลฟ์แบบ I love TikTok I love TikTok
ก๊อปวางเงี้ยเหรอ
กับวางกับวางแบบไม่ทันดู อาจจะสั่งซื้อพังคีก็ได้นะ
ไม่มีขายครับพังคี ต้องใช้ใจแลกใจเท่านั้นครับ
ซินเจ้า
เอาจริงปะให้ผมเล่นละครคู่กับอาลีเนี่ย เล่นได้นะ
แล้วหนูไม่เล่นเหรอ
แต่มันเขินอะแต่มันมันแปลกๆอะ เห็นหน้ากันทุกวี่ทุกวันมันแปลกๆอะ
เล่นนี่เพลงขึ้นเพลงขึ้นไม่ใช่ค่ะเธอ
You are my destiny คิดถึงพังคี คุณชานนท์หล่อจังค่ะ เขินอะไรคนกันเอง <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้
แม่นั่งขอใจ
ขอบพระคุณมาก
อยากฟังเพลงใหม่แล้วจ้าเชื่อจริงๆว่าจะปล่อยแล้วแหละ
ใช่ครับ
แต่ เนื่องด้วย หลายๆอย่าง
สถานการณ์หลายๆอย่างก็เลยแบบ
ต้องขออนุญาตสักนิดนึง
ขอเลื่อนๆไปอีกนิดนึงครับ
เลื่อนเลื่อน อืม
เลื่อนไปก่อน อยากให้ทุกคนแบบ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ปล่อยแหละ
รอจังหวะแหละมันเป็นตามจังหวะ
ต้นเดือนต้นเดือน ต้นเดือนนี่มันต้นเดือนแล้วนี่หว่า
ต้นเดือนแล้วใช่
ไม่รู้วันเวลาเลย
คิดถึงตูมตามเดอะสตาร์ค่ะหนูก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าหนูกลับไปย้อนดูตอนนี้นะหนูยังเขินทุกครั้งเลย ตูมตามเดอะสตาร์
คำใดหนอนำพา
แล้วก็ ignore คำพูดหนูไปเลยอะ ignore เลยอะ
มันเป็นเพียงอดีต ดูตั้งแต่วันแรกค่ะ
พี่ชอบไหม จอใหญ่
ชอบนะ
ๆอ่อนน้อยมากตูมตามเดอะสตาร์
ดอกหญ้าฝ่าคอนกรีตเหรอครับ มีภาคเดียว
ผาแดงนางผาแดงนางไอ่มีภาคสองไหม พี่ต่าย ฆ่าตองนวล ให้ดูหน่อยด่าตองนวล ฮะ คนละผิดช่องไหม ฉันเป็นแฟนจากเวียดนามซินเจ้า คัมซามิดา
พี่ต่ายคือใคร นางพังคีดูไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
คุณชานนท์หล่อเกินคุณนะ
คุณนาก็มาค่ะ
หล่อแบบเถื่อนๆวะ
<laughs>
บวกได้บวก
อยากเห็นหน้าแฟนทั้งตูมตาม ไม่เห็นแล้วครับ กว่าผมจะหามาได้
ไอ้ผาดำเจอพี่นิกเดอะสตาร์บ้างไหมไม่ได้เจอช่วงนี้ไม่ได้เจอใคร
ยากลำบาก
พังคีในเรื่องตาเศร้ามากแงแงแง
จริงๆผมก็เป็นคนตาเศร้าอยู่แล้ว ในชีวิตจริงผมนะ
ไหน
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ไหนทำตามีความสุขให้หน่อย
เห็นไหมตาเศร้าไหมเป็นคนตาเศร้าตลอดเวลา
นี่จัดว่าอยู่ใน type หนูนะรู้ปะ หนูอ่ะเป็นคนที่มีสเปคอย่างหนึ่ง
ชอบคนหน้าตาล็อกไวเลอร์อย่างเงี้ยเหรอ
หนู หน้าตาแบบเป็นหมาน้อยหมาน้อยแบบ
อื
หมาน้อยถูกทอดทิ้งอ่ะ
ม อืม
จริง
พวกชอบรังแกคนหรือเปล่า ชอบชอบอะไรที่มันดูแบบข่มเหงได้อย่างเงี้ยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่หนูชอบเป็นแบบ หนูชอบเป็นแบบหมาน้อยแบบไม่มีทางสู้หนูชอบหนู
ชอบก็เนี่ยแหละชอบหมาน้อยไม่มีทางสู้
หนูจะชอบหนุ่มๆที่แบบประมาณอย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบสังเกตอย่างคนที่หนูชอบมากๆชอบมากๆโบกอมอย่างเงี้ย ทุกคนไปดูปักโบกอมสเปคมากสเปคแบบหนูใจละลายให้ทั้งใจแบบหมาน้อยไม่มีทางสู้ เลย
บางทีเหมือนคนอยากนอนมากเลยค่ะ ใช่ครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ น้องดีบอกเคล็ดลับผิวสวยหน่อย
ขอ TikTok พี่ตุ้มตาม ไว้วันหลังไว้วันหลัง
ขอ TikTok ตอนนี้
TikTok นี้นะคะอันนี้แหละอันนี้แหละที่พี่ฟังลองฟังเด้ลองฟังแล
หนูอยู่ในนี้
นี่แหละ TikTok พี่ตูมตามเขาอาจจะคิดว่าเป็น TikTok หนูหรือเปล่าเพราะบางครั้งพี่ก็ชอบมาไลฟ์ใน TikTok หนูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันเป็นรูปโปรไฟล์พี่นะ
เอ้าใครจะไปรู้หนูอาจจะ love พี่มากโดยการที่แบบ
อืม อย่าเพ้อเจ้อมันไม่มีหรอกแบบนั้นอ่ะ
พี่ตูมตามเล่น เอ็ม วี เพลงด้วยเหรอครับมุกค่ะอ๋อเขาเล่นมุก
เออ อ๋อเล่นมุกขอโทษครับ
พี่ เขาเล่นมุก
พี่ก็เล่นมุกพี่ก็เล่นมุก
แต่หนูเชื่อจริงก็
<laughs> ละลินกี่ขวบแล้ว ละลินใครละลิน
ละลินนา
อ๋อละลินนา โอเค ลินนา สองขวบแล้ว พี่ยอมมีลูกอีกคนตอนแก่เพื่อตั้งชื่อลูกว่าตูมตามค่ะ เอาหลักฐานมาโชว์พี่ <laughs> จริงเหรอ พี่ตั้งชื่อลูกตูมตามจริงๆเหรอ
ฝากพลาใช่ค่ะ
ครับผม ใช่ค่ะ จริงไหมครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ อันนี้อันนี้คือตูมตามนี้ใช่ไหมตามผมใช่ไหมครับ ไม่ได้ตามแบบอาตูมตามที่เป็นตลกใช่ไหมครับ
อาตุมตามวสิน
ไม่มันมีพี่วสินทร์มีปรีชาอีกคนหนึ่ง
ก็ความคิดดีน่าตั้งนี
ช่วง่นี้
ช่วงนี้พี่ตูมตามเขาไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะ
ช่วงนี้ไม่มีเวลาดูไลฟ์สดตูมตามเลิกงานก็กลับมาก็เหนื่อยแล้ว
เนี่ยตั้งแต่
ไม่เป็นไรเลยพี่ เหนื่อยก็พักผ่อนครับ เหนื่อยก็พักผ่อน เหนื่อยก็สู้ๆครับ
อืม ฟังอยู่ค่ะฝากพลา
ยุทธนาเบื้องกลางโอ้โหพิมพ์ชื่อมาเต็ม ขอบคุณครับ My Swagen พี่น่าจะจำผมไม่ได้ ใช่ครับ พี่น่าจะจำเราไม่ได้ สุดยอดจริงๆ Hi from America.
ไอ
Hi from Thailand.
We from Thailand
ปกติแล้วพูดไทยหรืออีสาน I'm speak English.
<laughs> ไปนอนจบจบไลฟ์เถอะจะไปนอนพรุ่งนี้มีเรียนเดี๋ยวจะติดพี่ตามงอมแงมไม่ยอมนอน
นอนกับพี่
<laughs> ใช่อาบน้ำแล้วก็นอนเปิดคอเบา
นอนหลับ อาบน้ำเปิดฟังพี่นอนไป
ๆรู้ป่าวว่าตอนสมัยพี่เรียนอะเวลาคุยกับหนุ่มๆก็ทำอย่างนั้นกันเปิดโทรศัพท์แล้วก็นอนเฮ้ย
ใช่ โอ้โห พี่นี่สุดยอดเลยอะโปรแบบซื้อซิมให้สาวด้วย
ลินาหลับแล้วพี่ฟิล์มลินาหลับแล้ว
ซื้อซิมให้สาวนะแล้วก็แล้วก็เป็นโปรโทรหากันฟรีอ่ะ
ซิมไวรัสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โปรโทรหากันฟรีโทร
เบอร์ท้ายต้องเหมือนกันด้วยนะลงท้ายใกล้ๆกัน
ใช่ โทรทั้งวันทั้งคืน เสร็จปุ๊บ
เบอร์คู่เบอร์คู่
เสร็จปุ๊บ เพื่อนเอามาโชว์ให้ดู ว่าเนี่ยได้เบอร์สาวมาเว้ย
แต่ช่วง เออ
อ๋อ เบอร์แฟนเรา
แต่ช่วงนั้นหนูไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ เพื่อนเปลี่ยนเบอร์กันบ่อย เปลี่ยนเบอร์กันบ่อยมาก
เพราะว่า
<laughs> เพราะมันเปลี่ยนแฟนกันบ่อยมาก <laughs> สักแป๊บเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์
บักหำตาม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  พี่จู
พี่จูพี่ตามไม่ยอมไปเชียงใหม่อ่ะ
ใครบอก
พี่ตามไม่ยอมไปเชียงใหม่อ่ะ
<laughs> โอ้ยมันติดลอยกระทงอยู่ ไอ้
นี่มีพี่เขาบอกเมื่อกี้มาล้างรถ
พี่จูบขอจับหำหน่อย
อุ้ย
I love TikTok I love TikTok I love TikTok <laughs> ทำไมไม่ไปกาล่าละครเวทีเรื่องอะไรครับ
ติ๊ก
ตอนนี้แบบมันห่างออกมาจากแบบ ในช่องในอะไรค่อนข้างมากอะไรเงี้ยผมแบบเป็น เป็นคนข้างนอกแล้วแล้วทีนี้เขาก็จะแบบเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกันครับ
ทีมผาแดงไปครบเลย
รอยสักนาฬิกาสวยมาก
ใช่รอยสักนาฬิกาตัวเนี้ย อันนี้เป็นรอยสักที่พี่ตุ้มตามใช้ความทุ่มเทแรงกายแรงใจสูงมากนะคะ กว่าจะได้นาฬิกา
ใช่
รอยสักนี้มา
รอยสักนี้มา
ใช่
อยากมีรอยไหมเราอะฮะ
รอยอะไร
<laughs>
<laughs> วันใจวันจันทร์คุยเก่งมากเลยครับ
ทำไม
วันนี้วันอังคารเลยคุยไม่ค่อยเก่ง
อ่า จริงเหรอครับเนี่ย อ้าวอย่างเบียวอ่ะ
บอกแล้วอย่าใช้คำนี้ เลิกใช้คำนี้
<laughs> ไม่รู้พี่ก็พูดไปเรื่อย
ผมว่าไม่ใช่แค่พี่ตามที่ไปเรื่อย <laughs> ไปละ เนี่ยไปละโถ
เขาเรียกว่า แฟนคลับ และตัวของ ด้อมของคุณเนี่ย ใช่ไหมตัวเมนเมนเมนของคุณเนี่ย
ใครเป็นเมนพี่
เป็นยังไงสมมุติว่าผมเป็นอย่างนี้แล้วเหล่าแฟนคลับก็ประมาณนี้แหละถึงคบหากันได้
ไม่รวมถึงหนูนะ ไม่รวมถึงหนูนะ พี่ครับปิดไลฟ์เถอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวติดจะติดอยู่
อ่ะพี่ปิดไลฟ์ให้ โอเคไหมลูก
<laughs> ไม่ค่ะหนูไม่เป็น
พื้นหลังท้องฟ้าสวยมาก ใช่ใช่ อันนี้หนูไปโดนอะไรมาลูกเนี่ย
ฮะ
คิดฮอดไอ้ไพ่กับสาวแฟว นี่คุณฟิมี่เขาให้ป้ายป้วยของขวัญ อันดับหนึ่งเลยนะ
วันนี้เป็นคุณฮอตสุดฮอต
คนสุดฮอต
สุดยอด เป็น number one ขอบคุณค่ะ เนี่ยเจ้าคือหน้าดาราแท้หรอคะคะ
ใช่ใช่ใช่ ชีวิตนี้เคยทำอะไรมามากมายหลายสิ่งมากเลยนะ
ทานกาแฟทุกเช้าเหรอคะ
อะไรนะครับ
พี่เชื่อไหมว่าพรุ่งนี้เราต้องเปลี่ยนร้านกาแฟ ถ้าสมมติว่าพี่ยังไปร้านเดิมอีกเดี๋ยวจะมีคนไปรอที่ร้านนั้น
จริงปะ
<laughs> จริงๆ
จะเปลี่ยนร้านแหละ
<laughs> หนูมีร้านหนูมีร้านแนะนำมีร้านอีกร้านแนะนำ
โอ้โห ทุกวันนี้ขับรถ
หาร้านกาแฟ
ชีวิตคือพอมันมาพักโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ ชีวิตไปเรื่อยมากแต่ละวันไปนั่นไปนี่ขี่รถไปดูเออขับรถไปอยากกินกาแฟ เฮ้ยร้านไหนดีนะ
หืม
ขออภัยครับ พี่ตามพูดไทยเก่งมากใช่ใช่ใช่พี่ฝึกเอาลูก
คนไม่สายของแท้น้ำขวดแบบเนี้ย
ใช่นี่แม่สาย original ต้องกินแบบนี้
<laughs>
ทำไมโฆษณาเหรอ
เปล่าเก็บนึกว่าจะวางให้เก็บ
นี่คอยเซ็นเซอร์ตลอดเลยเมียผมเนี่ย
ไม่ได้เซ็นเซอร์ เอ้า
ชอบสายตาไอ้พังคีเอาไปเลยลูก เอาไปเลย ติ๊กต็อกวะ เมื่อนี้ถึงแกพุทธดาหรือยัง ผอมแล้วหล่อมาก ขอบคุณครับ
นี่นี่เราอ้วนขึ้นไหม
ใช่เราอ้วนขึ้น
เซนเซอร์ที่เหมือนคอยตรวจจับปะครับขอโทษครับ
ใช่ ครับ
หมวกที่ใส่สวยมากเลย
อะไรนะ
หมวกที่ใส่สวยมากเลย
ใช่ เหงาแหละ <laughs> เหงาแหละ
ลองฟังแลนี่หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ ลองฟังแล try ชื่อภาษาอังกฤษ try listen แล
<laughs>
เลิศเลิศ
คนตาย บอกครีมหน่อยหน้าใสมาก ครีมบล็อก ใช้ครีมบล็อก
สวัสดี from เวียดนาม Hello เวียดนาม Hello สวัสดีค่ะมาเลเซียเพชรบูรณ์ก็มา
มาเลเซีย Hello เพชรบูรณ์ Hello.
Hello.